สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ฟังสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณผู้ชมทาง Spring News ช่อง สิบเก้า นะคะ คุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า ค่ะ เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์นะคะ ยี่สิบสามพฤศจิกายน
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วค่ะ
กระพริบตาทีเดียวอีกเดือนครึ่งก็จะข้ามพศละ
ใช่ค่ะ
มีอะไรที่ยังไม่ได้ทำเยอะมาก
มากมายก่ายกอง
มีอะไรที่ทำและยังค้างคาราคาซังต้องข้ามพศก็อีกเยอะนะ
ค่ะ
หมายถึงเรื่องของตัวเองหรือเรื่องของประเทศ
เรื่องของตัวเองค่ะ
หรือเรื่องของลุงตู่
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องแล้วกันเราก็ต้องสแกนสังคมด้วยนะ
นะครับนะครับ นะครับด้วยความเคารพครับถ้าพูดถึงยุคนี้นะ ผมไม่กลัว vision และผมไม่ถกเถียง กับใครด้วยในประเด็นที่เป็นเรื่อง vision นะฮะ
vision เยอะ
vision ความเชื่อความคิดวิธีคิดกระบวนทัศน์ว
คนเก่งเยอะ
วิสัยทัศน์แล้วแต่จะประดิษฐ์วาทกรรมมันนะครับ
อืม
เอาเป็นว่าวิธีคิดหลักการก็แล้วกัน
คนเก่งเยอะ คนคิดเยอะ
คือยุคเนี้ย ผมพยายามหลีกเลี่ยงในการที่จะปะทะเรื่อง vision
อืม
หลีกเลี่ยงที่จะถามเรื่อง vision ของใครต่อใครรวมถึงผู้รับผิดชอบบ้านเมือง
อืม
แต่สิ่งที่ผมจะตั้งข้อสังเกตและผมจะคอยสแกนคอยมอนิเตอร์ตลอดก็คือ action
เออ action ทางปฏิบัติที่จะนำมาปฏิบัติจริงๆอ่ะเป็นยังไง
vision ไหนใช่ไม่ใช่ถูกไม่ถูกเถียงกันไม่จบ
ดู action ดีกว่า
อย่างเช่นเอาเงินไปแจกคนจน
อืม
คนจนในชนบทคนจนในเขตเมือง
อืม
มันเป็น vision มันเป็นหลักการ
เหมาะสมไหม
ที่มันใช่ที่มันไม่ใช่ ที่มันควรหรือมันไม่ควรผมเลี่ยงผมไม่พูด
ใช่ เพราะคนวิพากษ์วิจารณ์กันได้เยอะไง
เคารพ vision ของกันและกัน
ถูกค่ะ
แต่ในที่นี้ ผมขอแตะประเด็น action กันแล้วกัน
เอ่อ แนวทางปฏิบัติหรือปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันจะเป็นไปได้แค่ไหนอย่างไร
ถ้าพูดถึงคนจน
ค่ะ
จำได้หรือไม่รัฐบาลโดยกระทรวงการคลัง เปิดให้คนจนมาลงทะเบียน
ค่ะ
ภายใต้โครงการที่เรียกเป็นทางการว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม ค่ะ ก็ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยเนี่ยแหละ
จะกำหนดสเปคจะกำหนดสเปคเลยฐานะคุณขนาดนี้
อืม
คุณสามารถเดินมาลงทะเบียนตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐได้
อืม
เมื่อชื่อของคุณผ่านการตรวจสอบแล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเสร็จสรรพเรียบร้อย
ค่ะ
คุณก็จะเป็นคนจนในนิยามของรัฐ
ที่จะได้สิทธิ์แล้วก็สวัสดิการต่างๆ
รัฐจะพิจารณาจัดสรรจัดหาสวัสดิการมาดูแลชีวิตของพวกคุณ
ค่ะ
ตามความเหมาะความควร
อืม
ในวาระโอกาสต่างๆ
ค่ะ
ชัดเจนเป็นพื้นนะฮะ
อ่าใช่ค่ะ เข้าใจตรงกัน
เขาปิด ลงทะเบียนตามโครงการดังว่าเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ปีนี้แหละค่ะ
คนจนที่มาลงทะเบียนเนี่ย
อืม
แบ่งเป็นสองกลุ่มหนึ่งคนจนในชนบทก็คือเกษตรกร
ค่ะ อืม ค่ะ
สองคนจนในเขตในเขตเมือง
ใช่ก็วัดจากรายได้เนี่ยแหละ
ที่เรียกกันว่าคนจนเมือง
ใช่ค่ะ
คนจนชนบทกับคนจนเมือง
อืม
นะครับเข้าใจกันตามนี้นะ
ค่ะ
ในส่วนของหลังจากที่ปิดรับลงทะเบียนเนี่ยนะครับด้วยด้วย vision อันกระฉูดของกระทรวงการคลัง นะฮะ
ค่ะ
จึงเป็นที่มาของมติคณะรัฐมนตรี
อืม
อย่างรวดเร็วเลยนะฮะเข้าใจว่าปลายเดือนปลายเดือนปลายเดือนตุลากระมัง
อืม
น่าจะปลายเดือนตุลากระมังหรือกลางเดือนตุลาเนี่ย
ค่ะ อืม
ปิดรับลงทะเบียนสิบห้าตุลาใช่ไหมครับปลายเดือนตุลานี่แหละ
ใช่ค่ะ อืม
มติคณะรัฐมนตรีตามข้อเสนอของกระทรวงการคลัง ก็เริ่มปฏิบัติการช็อตแรกช่วยเหลือคนจนชนบทก่อน
ใช่
ช่วยเหลือเกษตรกรก่อน
นั่นแหละค่ะ
ยังจำกันได้หรือไม่ครั้งนั้นข่าวใหญ่ เกษตรกรที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับ เงินช่วยเหลือ สามพัน บาท
ใช่ค่ะ
เกษตรกรหรือคนจนชนบทที่มีรายได้เกิน สามหมื่น แต่ไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อปีนะฮะ
ไม่เกินหนึ่งแสน ใช่ค่ะ ได้
จะได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ใช่ค่ะ
เขาว่ากันว่าไอ้เงิน สามพัน ก็ดี หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ดีจะโอนเข้าบัญชีคนจนชนบท
อืม
มีคำถาม
อืม สงสัยอะไรคะ จะไปสงสัยอะไรคะ
นั่นคือ vision ใช่ไม่ใช่ผมไม่ถกเถียงด้วยผมไม่ปะทะด้วย
อืม ค่ะ อ่ะ เป็นนโยบายมีมติออกมาแล้วอืม
เคารพกัน เคารพกัน
ค่ะ
นะครับ คิดอะไรได้ทำอะไรได้ทำเลยคิดเลย
อืม แล้วก็
ใช่ไหมครับ
action ให้มันออกมาเลย
ยามนี้กรอบเยอะเลย
อ่ะ ใช่โดยเฉพาะการ
ใช่ไหมครับ
action ให้มันเร็ว
ใน ในสถานการณ์ณขณะนี้แต่ผมถามหาเรื่อง
ค่ะ
action
อืม
จากวันนั้นถึงวันนี้คุณแมวสาว
ค่ะ
แจกเงินไปแล้วหรือยัง
อืม
แจกเงินเกษตรกร สามพัน บาทกับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ย
coming soon ค่ะ <laughs> ยังค่ะ
แจกไปแล้วหรือยัง
coming soon ค่ะ กำลังจะแจกค่ะ
Coming soon เป็นภาษาต่างดาวใช่ไหมฮะ
เร็วๆนี้ค่ะ
ครับโอเค
ให้อดใจรอค่ะ
โปรดรอสักครู่
โปรดรอสักครู่ก็ได้ค่ะ เร็วๆนี้ก็ได้ค่ะจะ
แต่ไม่ใช่โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะ
ไม่ใช่ค่ะ แสดงว่าอีกไม่นานจะได้รับแน่นอนค่ะ
โอเค โอเค ช็อตแรกไปแล้วคนจนชนบทเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน
อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือไปแล้ว
อืม
สามพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
บาท ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คำถามก็คือแจกไปแล้วหรือยังได้รับกันแล้วหรือยัง
อืม อืม
พักไว้ก่อน
ค่ะ
ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเมื่อวาน คณะรัฐมนตรีก็ได้มีได้มีมติตามข้อเสนอของกระทรวงการคลังอีกครั้ง
อืม
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้ง
คราวนี้ เวียนมาช่วยคนจนในเขตเมือง
ค่ะ
คนจนเมือง
อืม
อัตราเท่ากันเลย รายได้ไม่เกิน สามหมื่น ต่อปีได้ สามพัน
ค่ะ
เกิน สามหมื่น ไม่เกินแสนหนึ่งต่อปีรับไป หนึ่งพันห้าร้อยจะโอนเข้าบัญชีของคุณเลย
ค่ะเหมือนกัน ใช่ค่ะ เกณฑ์เดียวกันเหมือนกันนะ
ผมก็มีคำถามในประเด็น action ผมไม่ปะทะด้วยเรื่อง
อืม
vision นะ แต่ผมมีประเด็นในระดับ action จะแจกเมื่อไหร่
ค่ะ อืม ธันวาเนี้ยแหละแจก
คุณ คุณเคยเห็น คุณคุณเคยเห็น นักวิ่งระยะไกลไหม
ค่ะ ยังไงคะ
วิ่งรอบสนามเนี่ย
อืม
สมมุติว่าสิบรอบ
ค่ะ
โดยหลักมันก็ต้องวิ่งไล่เกาะหางกันไปเรื่อยๆแต่ละรอบ
ใช่ตามกันไป
แต่
อืม
คุณเห็นไหม ในบางครั้งบางแมตช์ มันเกิดการน็อกรอบก็คือไอ้คนนำที่หนึ่งเนี่ยมันมันเริ่มน็อกรอบไอ้คนวิ่ง
อืม รอบสอง รอบสาม รอบหลัง
วิ่งบ๊วย
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
ไอ้คนถูกไอ้ไอ้คนวิ่งบ๊วยเนี่ยมันถูกน็อกรอบไม่รู้ตะกี่รอบไม่รู้ตะกี่รอบผมนึกครึมๆนะ
อืม
ขณะที่คนจนชนบทยังไม่ได้เงินเลย
อืม
ประกาศจะจ่ายเงิน คนจนในเขตเมือง
ค่ะ
ก็ต้องถามเล่นๆสนุกสนุก
ว่า
ตกลงจะแจกเมื่อไหร่
อืม
นี่เป็นเรื่องของ action ไม่ใช่ vision
ค่ะ
กราบเรียนกราบเรียนรัฐบาลด้วยความเคารพนะครับเคารพกันในเรื่องของ vision เนี่ยนะฮะหลักการนี้ถูกหรือผิด ผมมีหลักคิดของผมสถานการณ์ณขณะนี้คิดอะไรได้ทำอะไรได้ทำเลยคิดเลย
อืม
อย่าไปติดกรอบเยอะ
ใช่ ตรวจสอบข้อมูลคุณสมบัติกว่าเงินจะไปถึงเนี่ยแหละ มันจะช้าตรงเนี้ย
และรวมถึงนักวิชาการบางกลุ่มที่กลางทฤษฎีกลางตำราวิพากษ์วิจารณ์
อืม อืม
มันก็กลายเป็นกรอบที่ทำให้รัฐบาลไม่ว่าชุดไหนก็เกรง
ใช่ คนปฏิบัติก็ชะงักอ่ะ
สถานการณ์ณขณะนี้อย่าไปเกรงเลยครับ
ค่ะ
นอกกรอบไปเลยครับคิดอะไรได้ทำอะไรได้ก็ทำไปครับ แต่อย่างเดียวสิ่งที่น่าทบทวนก็คือ action ครับ
เออ เวลามีนโยบายอะไรออกมาจะ action ยังไงให้มันเร็ว ประกาศออกไปแล้วเนี่ย
โอเค
คนที่รอเขารออยู่
โอเคเขาบอกว่าเกษตรกรยังตรวจสอบรายชื่อไม่เสร็จ
อืม
เรื่องนี้ ใครเป็น พลเอกประยุทธ์ ก็ก็หนักใจ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดไม่ใช่เรื่อง vision ผมบอกแล้วไง vision ใช่ไม่ใช่พักไว้ก่อน
ไม่ต้องมาเถียงหรอก อืม
เรื่อง vision เรื่องนโยบายไปหมดแล้ว
อืม ทำออกมามันดีแหละถ้าประชาชนได้
มันเหลือแค่ action action อย่างไร
อืม
เออ ผมหยิบฉวยเอาบางมุมของเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังก็แล้วกัน
นั่นแหละค่ะ เออหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยากจะเคลียร์ อยากจะอธิบาย อยากจะชี้แจงก็ยินดีนะ
ถ้าพูดถึงเรื่องแจกเงินเนี่ยนะถ้าใช้คำว่าแจกเงินแจกเงินแม้ว่าความหมายมันจะ มันจะชัดเจนเนี่ยนะครับ
เข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายนะฮะ
ใช่
เข้าใจง่ายนะฮะแต่ว่าท่านนายกก็เมื่อวานท่านนายก
อืม
ก็ได้ขอความเข้าใจจากสังคม
อืม บอกว่านโยบายที่ออกมาไม่ใช่การแจกเงิน
ไม่ใช่แม้ในทางกายภาพก็คือเอาเงินไปแจกแต่ว่าโดยเนื้อหาสาระโดยหลักคิดใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการแจกเงิน
ใช่ค่ะ มันเป็นการกระตุ้น
มัน มัน มันแฝงนัยยะในเรื่องของการกระตุ้นกำลังซื้อ
กระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นกำลังซื้อให้มีเงินจับจ่ายใช้สอยให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนในระบบได้
ประมาณนั้นประมาณนั้น ย้อนกลับไปฟังสักนิดสิครับว่าท่านนายกพลเอกประยุทธ์ขอความเข้าใจและอธิบายความกับสังคมเรื่องนี้อย่างไร
เชิญค่ะ
ต่อไปเรื่องคำถามที่สื่อมวลชนส่งมาถามนะครับเรื่องแรกตามที่กระทรวงการคลังได้เสนอให้รัฐบาลผมอย่าใช้คำว่าแจกเงินนะเขียนมามันก็ไม่ถูกแล้ว เป็นมาตรการการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะครับ ตามที่เราเคยประกาศไปแล้วว่าเราได้มีการให้ขึ้นทะเบียนผู้มีรายได้น้อย นะเราต้องการมุ่งหวังในการดูแลประชาชนที่มีอาชีพอื่นๆด้วย เพราะเราทำต่อเนื่องจากการช่วยเหลือเกษตรกรมาแล้วนะหลายครั้งมาด้วยกันเพราะฉะนั้นผมก็มีความเป็นห่วงถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพอื่นๆไปด้วยนะครับเป็นโครงการต่อเนื่องกันแล้วสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล ในการที่ให้ขึ้นทะเบียนผู้มีรายได้น้อยซึ่งมันจะมีมาตรการอื่นออกมาอีกอาทิเช่น การให้ ดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางการใช้ตั๋วร่วมนะหรืออาจจะมีการ เชื่อมโยงกันในเรื่องของการ ขึ้นรถเมล์ฟรีรถไฟฟรี นะใน ในเส้นทางใน อะไรหลายระยะทางเดิมๆนะครับซึ่งถ้าสมมติจะเพิ่มเติมจะเพิ่มเติมกันได้อย่างไร เพื่อจะให้เกิด ในสิ่งที่ดีเกิดกับพี่น้องทุกทุกทุกหมู่ทุกเหล่านะครับทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นในห้าล้านไปอยู่ในแปดแสนคนเนี่ยก็มีเกษตรกรอยู่ด้วยในนั้นนะซึ่งเกษตรกรก็จะได้ไปแล้ว เพราะฉะนั้น สามล้านสามแสนกว่าคนมั้ง เพราะฉะนั้นในส่วนของสามแสนหรือสามล้าน สามล้านทั้งหมดแปดล้านคนอ่ะสามล้านเป็นเกษตรกรก็ตัดออกไปก็เหลือห้าล้าน ที่จะให้เงินตรงเม็ดนี้นะถ้าต่ำกว่าสามหมื่นต่ำกว่าแสนอะไรที่ว่าไป นี่ผมตรวจสอบทางกฎหมายทางอะไรแล้วก็สามารถดำเนินการได้นะครับเราเคยดำเนินการไปกับพวกเกษตรกรชาวนาไปแล้วนะครับ เป็นมาตรการช่วยเหลือนะทำต่อเนื่องแล้วก็ไปถึงอาชีพอื่นๆด้วยนะครับเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนเมื่อมีเงินลงไปเขาก็มีการใช้จ่ายมากขึ้นในสิ่งของเครื่องใช้ที่เขาจำเป็นนะ มันก็เกิดกระบวนการ ตั้งแต่ผู้บริโภคไปถึงผู้ผลิตไปถึงผู้จำหน่ายต่างๆมันก็เกิดการ absorption ใช้จ่ายเงินในระบบมากขึ้น ในเรื่องมาตรการปีใหม่นะครับเดี๋ยวรอฟังอีกทีนะก็จะมีการกำหนดมาตรการหลายมาตรการด้วยกันในช่วงปีใหม่ เรื่องการจับจ่ายใช้สอย ถ้าเรื่องการท่องเที่ยวในเรื่องของการใช้จ่ายเงินในการซื้อของต่างๆนี้เดี๋ยวเขาประกาศออกมานะครับ
ครับประเด็นที่หนึ่ง ไม่ใช่การแจกเงิน
ใช่ค่ะ
ประเด็นที่สองเป็นการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
ย้ำนะต้องใช้คำนี้นะ ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
ประเด็นที่สามเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ประเด็นที่สี่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ยังจะมีอีกหลายมาตรการ
ใช่ค่ะ เริ่มแพลมๆกันมาแล้ว
เพื่อกระตุ้น
เศรษฐกิจ
การจับจ่ายใช้สอย
ใช่ค่ะ ให้เศรษฐกิจหมุนเวียนมันเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจด้วยการใช้จ่ายตรงเนี้ย
ก็ว่ากันไปแต่ว่าในทางทฤษฎีเศรษฐศาสตร์นะเขาเรียกเงินช่วยเหลือทำนองนี้ว่า
ค่ะ
helicopter money
คำนี้เคยได้ยินนะ สมัยก่อน
กำเงิน
อืม
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์
อืม
แล้วบิน
โปรยให้ชาวบ้านมารับกันไป
แล้วก็โปรยลงมาจากเฮลิคอปเตอร์
อืม
และให้ประชาชนรอรับอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
เป็นวิธีการกระตุ้นกำลังซื้อกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนึ่ง
แล้วก็เป็นแบบเร็วที่สุดด้วย เอาเงินไปถึงมือประชาชนให้ประชาชนมีเงินไปจับจ่ายใช้สอย
ก็ก็แจกเงินนั่นแหละ
แต่ถ้าเรียกง่ายๆก็คือแจกโปรยลงมาก็แปลว่าแจกเงิน แต่นายกไม่ให้ใช้คำนี้นะ
คนที่พูดคำนี้เนี่ยนะคนที่พูดคำนี้คนแรกเลยเท่าที่ผมจำได้ก็คือคุณกอบศักดิ์สภาวสุ
ค่ะ
รองนายกยุครัฐบาลอภิสิทธิ์
อืม ยุคโน่นเลยนะ
ครั้งนั้นครั้งนั้นคุณกอบศักดิ์พยายามอธิบายว่า ไอ้เรื่องเช็คช่วยชาติ สองพัน บาทใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ สมัยหนึ่งมีการจ่ายเช็คช่วยชาติทุกคนเลยได้หมดนะไม่ว่ารายได้เท่าไหร่
แจกมันทุกคนเลย แจกมันทุกคนเลยแจกมันทุกคนเลยแจกทุกคนเลยเช็คช่วยชาติ สองพัน บาท
ใช่ค่ะ
มันเป็นความจำเป็นเป็นไปตามทฤษฎีที่เรียกว่า helicopter money
อืม
ตรงที่สุดเร็วที่สุดไม่ต้องผ่านคนกลาง
แล้วตอนนั้นเขาบอกต้องการใช้ยาแรงก็เลยมีมาตรการนี้ออกมา
โอเคก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ย้ำนะฮะโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐที่ปิดการลงทะเบียน
นั่นแหละ
สิบห้า ตุลาคมที่เรียกว่าลงทะเบียนคนจนนั้น
ค่ะ
ทั้งหมด แปด ล้านคนที่มาลงทะเบียนเกษตรกรคนจนชนบท
ค่ะ
สาม ล้าน
ค่ะ
คนจนในเขตเมือง ห้า ล้านกลมๆปัดเศษนะ
ค่ะ อ่ะโดยประมาณ โดยประมาณค่ะ
สามล้านช่วยไปแล้วแต่ตอนนี้ยังเงินยังไม่ออกนะ
อืม
อีกห้าล้านจะช่วยเป็นกลุ่มต่อไป
ค่ะ
รอนิดนึงเงินกำลังจะออก
อ่ารอเดือนธันวานะ
นะ
กลุ่มหลังรอเดือนธันวานะ เขาจะเริ่ม
แล้วกลุ่มแรกรอรอเดือนอะไรฮะ
จริงๆมันก็ต้องทยอยไปแล้วนะ ตาม ตาม ตามขั้นตอนกระบวนการ
ดังนั้นกำลังจะบอกว่าไม่ใช่เรื่อง action ไม่ใช่เรื่อง vision แต่เป็นเรื่อง action นะฮะ
อืม
นะโอเค
ขอเน้นตรงนี้ละกัน จะได้เป็นแนวปฏิบัติที่ชัดเจน อ่ะ ช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันสักครู่ค่ะ